วันนี้อยู่ที่งาน PiXXiE นะ
บ๊ายบายนะคะทุกคน
วันนี้ขอบคุณมาก ๆนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ตั้งแต่เช้าเลย อย่าลืมกินข้าวกันนะคะ กินข้าวกันยังคะ หิวแน่ๆใช่
อย่าลืมกินซันสูนะ
กินซันสูกันด้วยนะคะ
ไปแล้วนะ
ไปแล้วค่ะไว้เจอกันใหม่นะคะขอบคุณมากค่ะ
บ๊ายบาย เจอกันใหม่ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเด็กอุ๊ยวันนี้เด็กเยอะมาก สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย